นี่นะ ตัวเพิ่นเฮ็ดจังนั้นเลยบ่ เนาะ เดี๋ยวเพิ่นได้สูงลง ทางเลยนี่ เอาก่อน เออ หนึ่ง สอง
ทำแตกอีกแล้วเนาะ
โอ้ย เจ้าก็โทษนี้เนาะ ให้นี่ข่อยสิให้นะ
เอาแต่น้อยๆ พุ้นเนาะ แต่คราวป้าเปยแล่นอาบน้ำใส่ข้าผู้เบิ่งนี่
แม่น โอ้ ดินหมักสอดก็บ่ได้แพ้เราได้
เออ ดิน
ดินหมักสอดน่ะกะติว่าเชื่องแม่นนี่ เราเฮ็ดมือเราใหญ่เนาะ แบบว่าเขาของซ่านี่ แต่ว่าเขาซ้อมหนังกะติเราเฮ็ดจิกแม่นสิ ข่อยว่ามันอยู่กลาง ข่อยสอดกะตักมาที่ หนังกะติอยู่แล้วเนาะ ของข่อยก็เต็มแขนพุ่นแล้วหนังกะติ พอเพิ่นชวน เอาอยู่หินพี่ โอ้ เบิดข่อยให้
โอเคเนาะพี่น้องเนาะ ถือว่าตอนนี้ก็มาฮอดจอดถึงเฮือนบ่าวลีเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้อง ป๊าดโธ่ มื้อนี้แดดฮ้อนอ้าวๆ เลยพี่น้องเอ้ย ญาติมันสิทื่นนา ตกอาห้ำมันห้องน้ำบ่าวลีอยู่เด้อเนาะ
เย็นเด้อ
โดย สบายดี
สบายดี
โดย สบายดีบ่าวลี
สบายดี
ได้ใกล้สิแล้วแล้วบ่
ใกล้แล้ว
โอ้ เจ็บท้องเด้ซั่นเนาะ
เป็นไง
เอา อยากเจิมเลยได้นี่
นี่หาเจิมเนาะ ห้องน้ำเขาสาวตาเจิมก่อน
แล้วล่ะ โอ้ย ไปเพิ่นลองก่อน
ลองเลยเนาะ
โอ้
โอ้
นี่ก็
เอาเนี่ยยามใดโทรบอกว่าตา
เนาะ
เดี๋ยวไปโทร
อ่ะ ซั่นเนาะ มาจับกล้องให้แน่ซั่น ผู้ใดว่างกะ น้องแววตาก็ได้ บ่าวเวียดก็ดีเนาะ ไผก็ได้ เพราะว่าทางฮ้านเพิ่น ถ้ามันน้อยหลายเพิ่นก็บ่มาส่งได้เนาะพี่น้องเนาะ ถ้ามาส่งก็ต้องหาว่าค่าน้ำเมือกน้ำมันซี้นะ แล้วก็อันนั้นเด้ซะบ่าวลี อันปูนยังเหลือเท่าใด ปูนเก่า สอบหนึ่งบ่
บ่ ปูนยังเหลือสอบ
เออ เหลือสอบหนึ่ง
เช้านี่ยังเหลือสอบ ยังเหลือสอบหนึ่งบัดนี้นะ สอบหนึ่งกับครึ่งนี่
ห้วย ว่าบ่าวลีแล้วแม่นอยู่บ่เฮ็ดห้องน้ำนี่ บ่แม่นเฮ็ดอัน
เพื่อนจักว่า
ห้องหอไว้บ่จักว่า
บ่
บ่ บ่ติ
มันก็เปลืองแน่
840,000 กีบพี่น้องเนาะ ปูนทั้งเบิดทั้งมวลมื้อนี้นี่แม่น 8 9 10 11 11 ศอกเนาะ อันนี้ปูน อันนี้ปูนอันกาช้างเนาะ ทำปูนกากระทิงและอีกยี่ห้อหนึ่ง เพราะว่าโทรถามแม่ลีว่าทางบ้านมีอยู่บ่ว่า ทางฮ้านเพิ่นน่ะขาดเนาะ มีแต่กาช้าง กากระทิงน่ะขาด แต่กากระทิงน่ะสิแพงกว่ากาช้างนะ
มากับตัวนี้นะ เฮาก็ได้เทคานพร้อม
เอ
เฮามันยามฝนเด้ แต่ว่าเฮาบ่เทคาน เฮาบ่ย่านมันยุบนะ
โดย
เพราะว่าดินเฮาก็มันบวมแน่แถวนี้
โดย โดย ปื้ย แม่ตู้ได้หยังมานั่น
ได้น้ำเย็น
บ่ เปิดเถอะเนาะ คักจัน ปกติผู้มาสิซื้อมาต้อน นี่เจ้าของเฮือนซื้อต้อนใครอยู่ซั่นเนาะ ใครแน่ เอา พี่น้องเอ้ยเนาะ จักหน่อย FC เพิ่นสิว่าเว้าหลายซะแล้ว จังใดก็ขอกราบทักทายสบายดีเนาะ กับพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุผู้สุคนเด้อเนาะ พี่น้องเนาะ บ่ว่าอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทย หรือว่าทางต่างประเทศนำ พี่น้องเอ้ย กะมื้อนี้กะทางพ่อกับแม่เพิ่นคือเก่าแหละเนาะ พี่น้องเนาะ ที่ว่าเพิ่นช่วยเข้ามาก็ได้ กะขอขอบมุกขอบใจ ขอบบุญขอบคุณหลายๆ เด้อเนาะ ที่ไว้เนื้อเชื่อใจให้ทางบ่าวต้าเป็นสะพานบุญให้เนาะ มาโดยตลอดพี่น้องเอ้ย ก็ขอให้พ่อกับแม่อยู่ดีมีแฮง ร่ำๆ รวยๆ สุขกายสบายใจ เดินทางไปมาทางใดตลอดปลอดภัย เฮ็ดหน้าที่การงานใดก็ขอให้รุ่งเรืองเจริญขึ้นไปเมื่อหน้าเด้อเนาะ สาธุพี่น้องเอ้ยเนาะ ทางบ่าวลีก็ดีใจนำให้แล้วไวๆ จังใดล่ะบ่าวลี บัดนี้เฮาสิเฮ็ดจังใดล่ะบัดนี้ ถอยลงมานี่ก็บ่ได้
เอาล้อไป โย
เนาะ ได้อยู่ดอก เทื่อสองสามสอบเนาะ ใช่จ้ะเนาะ ไปเบิ่งก่อนเด้อซั่น
นี่
กี้ว่าให้บ่าวลีมาแก้เอาเองบ่ ว่าแม่เฒ่าลาวอันนั้นเจ็บท้องกะทันหันเลยแม่เฒ่า ป๊าด
เป็นวินลมบ่
เจ็บท้องแล้วเมื่อยเป็นวินเข้านะ โอ้ งามเด้ สุมเราเฮ็ดเนาะ คักอยู่ คักอยู่
เวียดได้ ช่างเวียด
ช่างเวียดเนาะ
แม่น
เอิงเติงอยู่พี่น้องเอ้ย คักอยู่ โตที่ว่าเพิ่มอีก 100 นี่คือโตที่อันเอาไว้ก่ออ่างบ่
แม่น
โอ้
คำสิบ่ เขาสิโจมแอ่งเข้าไปป้ามันว่ามันคือบ่แบบนึงเนาะ
บ่พี่น้องเนาะ คักแท้มันก็มีอ่างติดหั้นแหละ โตอาบน้ำอาบหยังหั้นนะ มันก็คักอยู่ แต่ว่า อุ๊ย ตาย ตายเนาะ โอ้ ตกใจพี่น้องเอ้ย คิดว่างูสอกงูสิงเพิ่นเอามาปะไว้นี่ ตาย
โอ้ย แต่มันครัวกินน่ะ ยัง
บ่
ยังคืองูได้น่ะ
เออ เบิ่งแน่พี่น้องเนาะ
ตาน้ำข่อย
โอ้ย บ่ต้าเว้าพื้นกับงูนี่บ่ ธาตุบ่รับ บ่ถือกัน สิน้อยสิใหญ่หรือมีพิษบ่มีพิษกับโตเอ้ย
ย้านบ่เจ้า
ย้าน มาใกล้ก็ได้แต่ประเภทงูนี่ งูกับปิงนี่ โอ้ย
ปิงข่อยแล้วผู้หนึ่ง
ฮะ
คือว่าย้าน ย้านบ้งก็เล่น
โอ้ย ไปตู้มันย้านบก ย้านคนละแบบคนละแนวเนาะ
ปิงนี่ข่อยผู้หนึ่งว่ะ
ย้านปิงบ่ไหว
แม่น
จังได๋แม่ตู้ คักอยู่บ่
คักงามอยู่เว้ย
เออ คักงามเนาะ ใครแน่แท้
ฟื้นแล้วบัดนี้
ฟื้นแล้วติ แต่พ่อเพิ่นถามมาอยู่ เงินพออยู่บ่ลูก ว่าซั่น โอ้ย บ่พอแล้วว่ะ
แพงเนาะ
โอ้พี่น้องเนาะคิดเบิ่งว่าจากบล็อกนะเคยก้อนละ 3,000 ปลายมัน
แม่น
ขึ้นฮอด 5,000 คือว่าแหละ
กี้ก็ยังบ่ง่ายเนาะ
แม่นคือปูนตะกี้ 35,000 แม่นบ่ ปูนเขียวนี่40เนาะ
แม่น
ปูนแดงนี่40 บาทนี่เหรอโอ้ย เพิ่นมาส่งเพิ่นไล่ยันบ่ชอบ90พุ่นไปจัก
ข่อยก็จักจังได๋ข่อยก็ว่ากี้ข่อยว่าบอกอันซี่แบบเวลาว่ายันว่าบ่พอบัดโบกเด้ว่ะ
อ๋อแต่ซ้ำที่บอกมาแหละ8 ซอบปูนเขียวนะปูนแดงนะ 3
ข่อยก็มันใจข่อยก็เกรงใจเจ้าแน่แหละ มันก็นั่นนี่แหละ
นี่เหตุนี้ได้ฉันเนาะพ่อบ่พ่อก็ว่ากันคือตามพ่อเพิ่นว่านะ
นั่นแหละ
บ่พ่อก็เว้าเนาะพ่อแล้วก็ยานะ บ่ต้าก็บอกไปตามนั้นแล้วพี่น้อง
มันว่า เขาแน่ว่าพอ นั่น
เทื่อหนึ่งเทื่อเดียวบ่
แม่น
ใช่ว่ามันเรือกระเทกันปอกกันเปื้อนไปน้ำเลยล่ะ แล้วก็
บ่อันนี้น่ะปูนอะไรมันเฉดจกทั้งแหละข่อยกอยใช้น้ำอย่างไรเพราะว่าให้มันแข็งน้ำแน่น้ำเนี่ยข้างขีดมันน่ะเฮาย่างข้างย่างเขาเนาะ
โดย บ่แล้วก็ ปะบ่ลีเฮาไปคนปูนปะเจ้าสิชวนไผไปคนหรือว่าเจ้าสิเป็นผู้คน
ไป ให้พี่ให้เอาล่อโจมใส่
มันจังบ่หนักเด้ชาวว่าหามย่ำหนัก
แม่น
หลายเที่ยว
เฮ้ยเอาล่อมาพี่ให้
หลายเที่ยวบุญวัดนี่ก็เรียบร้อยแล้วล่ะ
แค่สุขภาพร่างกาย
เอา ใครอยู่ฉัน
รู้จักแพงอยู่ติ
ยืนอยู่ไกลเอาเลยเนาะบ่กล้าเข้าใกล้เด้
มัน บ่แม่นแนว
เพราะว่าตอนขึ้นชุ่มข่อยขึ้นแล้ว
เนาะ
ฮะ
ตอนลงเลยให้ช่างลี่เอาลงว่ะ
แม่น
พ้อกันไว้แล้ว
เพราะว่าทางร้านเพิ่นนี่
ลูกหลานบ่แม่นแนวสิไปให้ย่อปูได้ฮะ
เออ
พอบาดเดียวสามชอบบ่น่ะ
เออ
ได้บ่หาได้บ่3 ศอก
ได้แล้วเอาเข้าเมียนนี่
ใช้สองหนึ่งว่าสามเลย
ของ
อันซ้ำนี่แหละ
สอบยัดตีนมันเด้กิน
สามสองพอดี ล้อยางแบนแล้วเหรอ อึบๆเนาะหลีกเพิ่นหลีกเพิ่นบาดนี้
โดย อ่ะพอแล้วก็น้องแพทย์จับกล้องให้หน่อย
เบิ่งเด้อ
เพราะว่าเดี๋ยว
เนาะ
สิเอาเงินให้เบาลี่แล้วไปซื้อน้ำหยอกน้ำเย็นสินะอันนี้ เป็นหยังเนาะเบาต้าจังบ่ซื้อเข้ามาพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าห้านก็อยู่นี่ห้าน
มันใกล้เนาะอย่ามันเปื่อย
แต่ว่าเพิ่นอยากเอ็มร้อยบ่เพิ่นอยากน้ำแดงบ่เพิ่นอยากน้ำอิหยังก็เฮาเอาเงินให้เพิ่นแหละใครแหน่
เพิ่นอยากซื้อหยังก็จึงถูกใจเพิ่นอีกเนาะเพิ่นอยากแนวใดก็
จังถูกใจแน่เนาะ เดี๋ยว เอาเงินให้ก่อนพี่น้องเอ้ย
เบิดไปจักล้านก่อนนี่ปูน
840,000
โอ้เกือบล้านเนาะ
เกือบล้าน
ฮะ เออเบิ่ง
ใส่ได้คอยไว้ใส่อีกตัวหนึ่ง
สร้างเพิ่นจักคนก็
สร้างเพิ่นบ่สร้างจะคนก่อนไอ้ลี
ช่างบ่
โดย
สามคน
สามคนบ่
สามคน
เนาะ สร้างสามคนนะ แต่ว่าหาพี่หาน้องเด้
แม่น
แต่ว่า
กัน
แม่นๆ หามาซอยกันว่าได้ก็ได้ ว่าเห็นนะลุงเฮิมเรามาอัปเดตให้เบิ่งอยู่มื้อเช้าเนาะ โอ้ย ว่าซำบ่ได้เข้ามามื้อนี้นี่เช็ดรถว่าเพิ่นพักเวียกรถว่า ใครอยู่ดอก อ่ะ ไอลี่เนาะ เงินเอาไว้ซื้อน้ำเย็นสู่กันกินนี่แหละ โดย อ้ายเรา 100,000 เนาะพี่น้องเนาะ ก่อน 300,000 100,000 ก็แล้วก็ให้เพิ่นไปซื้อเองโลดเนาะ ว่าเอ้ย อยากหยัง ใกล้ๆ นี่ แต่ตะกี้ก็ว่าสิเอากาช้างแหละ ซ้ำคือเอากาช้างนี่บ่พอเด้ มันก็สิตกอยู่ประ
ล้านปลายบ่
โอ้ สอบหนึ่ง 90 ถ้าว่าเฮาเพิ่นมาส่ง
ปูนบ่ ปูนจะสร้าง
แม่น อันกากระทิงน่ะแพง
กากระทิงบ่
ถ้าว่าเฮาไปแก่เอาเองแหละ 85 ปูนแดงเนาะ
แถมย่อเองอีกเนาะ
คือแน่นแท้เนาะ
กาช้างมันแน่นแข็ง
ติดแล้วติดเลยบ่
ติดแล้วติดเลย ได้ก็สู้ๆ เด้อ ไป เอาไปเบิ่งเพิ่น
ห้องน้ำ
นั่นก่อน
ยังบ่เคยเห็นเลยนี่ คือเบิ่งคักเด้
โอ้ย
โอ้ คนไว้
ครับ ครับ
กำลังตอกปุ๊กเป๊กปุ๊กเป๊กอยู่นี่ คือว่าไว้เติบเนาะ
ม้าง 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 ม้างแล้วก็เฮ็ดคืนบัดนี้
คุ้มค่าดีกว่าทางไอดีแล้วนะ
มื้อเฮามากินซอยจุยังบ่ทันได้ดำเนินต่อ
ยัง ยัง มื้อหน้านี่หามาข้อพร้อมนำจังได้ลองนี่
อยากลองเลยเนาะ
โอ้
กินมาข้อเพิ่นก่อนบ่
มาข้อแล้ว
ไปอยากลองเลย อ้ายยังปลาบ่นี่ ปูปลา
ปอดโต อันนี้แล้วปลาแท้ปลาแน่ ปลาคักปลาแน่อีหลีนี่
ลวดลายคักอีหลี
ไม่ดูธรรมจักนี่เนาะ
เออ ว่าซั่นได้บ่
เออ ปลาหยังเจ้าว่า
ก็คือปลาอันหยัง ปลาหัวยาวหั้นนะ
บ่
ปลาแก้แหลบบ่ บ่แม่น ปลาขาว ปลาปากอีหยังประมาณนี้หั้นนะ
บ่แม่น ปลาไม้
โอ้โห
ปลามัน
เนี่ยจ้ะ
ปลามัน
สาบเลยบ่นี่ฮะ สาบเลยบ่นี่
บ่ ว่าสิเทพื้นไว้ตั้งแต่
แล้วก็ โอ้ สิเททับคานเทิงมันอีกก่อนบัดนึง
แม่น
กะอีกจักมื้อก็กะว่าแล้ว
ประมาณ
เอาสาบ
3 มื้อนะ แต่ว่า
ว่าแล้วขุดแล้วบ่นั่น ขุด นั่น
ขุดแล้ว เด้ บ่อนเพิ่นสิตั้งโถส้วม ตั้ง
อยากได้ท่อหนึ่ง
ท่อแบบใด
ท่อ 25 ร้านจีนนี่ก็
โอ้ เฮ็ดอันตั้งขึ้นนะ
แม่น แล้วก็กับมาเจาะผังเฮ็ดน้ำไหลออก
เออ
ของเงาะอันหนึ่ง
เออ ให้บ่ เดี๋ยวสิให้บ่าวลี่มันไปจัดการเนาะ
ไปเอาก็ได้
น้ำมันต้องออกเลยเนาะมีบ่อนระบายเลย
แม่นๆ เดี๋ยวให้บ่าวลี่เพิ่นไปจัดการเนาะ เดี๋ยวเชิญเงินให้เพิ่นนะ
ห้องน้ำพอดีงามพี่น้องเอ้ย บ่น้อยบ่ใหญ่
เนาะ
ธรรมดาธรรมดา
คักแล้วใช่
พอดีพอดี
ลุงเฮิมมาเช้านี่เราโอ้ยพอดีแล้วพอดีมาปูสาดนอนแบบนี้เราให้เรา
เดี๋ยวมันใหญ่เด้
เออ
จำห้องนอน
ซ้ำของนอนนั่นแหละ
น้อยหนึงบ่ได้น่ะ แต่ว่า เบิ่ง บัดอันนั้นได้อ่างน้ำนี่สิก่อข้างได้อันเพิ่นบอกเจ้า
เพิ่นว่าเอาอยู่แถวนั้น
เนาะแถวนั้นเด้อเนาะ
นี่
แต่ว่าอัน อ่างน้ำทั้งนั้นแหละครับเอาขออนุญาตน้ำพี่น้องเนาะอ่างเฮาเปิดน้ำไว้ล้าง โถส้วมนี่แม่นติดกันเนาะแหละ
แต่ว่า
เปะกันเลย
เฮ็ดจังซี่นะ ตัวนี้ก็เฮ็ดอ่างน้อย
อืม
อ่างน้อยติดกันเนาะ
ตัวนี้ก็พอตัวนี้มันสิ ตัวนี้เฮ็ดเป็นพลานพื้นมันเลย
อ่า เออ
นี่ก็จะได้เอาน้ำออกทางนี้
อ่า อ่าอ่า
อืม
น้ำออกนี่
พอดีมันไหลไปทางนั้นเลย
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวสิเจาะฝังท่อไว้นี่
อ่า เอาแล้วแหละ
เดี๋ยวได้
อ๋อ
ยังแต่บ่ทันจัก
ว่าลักเอาจักว่า ลักผีก้อยไปช่วยจักเนาะ ไวดี
แล้วซ่อนสองซ่อนสามแล้วบ่ได้
เอ อ มีแต่ว่าบล็อกนั้นถ้าฟังมืออื่นเด้อ พอเพิ่นนอนได้ทำนี่
โดย
พอเพิ่นนอน เพราะว่า แบบถ้าว่าคือน้ำบ้านมีบ่ท่ะบล็อก
บ่มี ก็บ่มีแล้ว
โอ้
มันว่า
ย่านสมมุติว่าทางนี้เพิ่นขายก้อนหนึงนะใดสินะ
อันว่าขอยเห็นหลายแน่นั่นน้ำเพิ่นลุงเฮิม
โอ้ยเนาะ
เพิ่นว่าแม่งมีกำแพงเพิ่น
ของเราเนาะ
คือว่าไปลักเอาของลุงเฮิมมาเนาะ
แต่ว่า
<laughs> แล้วแต่เนาะ
ไปลักเอาของลูกเฮือมกันบ่
เราบ่ได้อยู่เลย ลุงเฮิมบ่ได้อยู่เลย
เราออกไปเนาะ
เอาล่อไปลักเอาแล้วบ่
บ่ จักว่าเราไปนับกันจัก
ฮะ
แล้วก็ว่าเราไปนับกันจักลุงเฮิมกัน
บ่ได้นับเลยนะเนาะ
อันแดงว่าทำเราบ่นับนี่เอาก็เราบ่จื้อดอก
เนาะ
อืม
กล้าบ่
แฮงคักบัดแฮงเข้ากันคักเนาะ
มันหลายกล้าแล้ว ข่อยกล้าอยู่เด้อของลุงเฮิมน่ะ
เออ
ไปลักเอาแล้วว่ะ
เนาะ
โอ้ยได้คู่ขากันเนาะ
ขาคู่เพิ่นเด้
แต่ขนาดเกิบเราก็ยังเคยไปลักมาถือเลยนะเบิ่ง
แม่นแล้ว
<laughs> วันแรกก็เบิ่งในคลิปลุงเฮิมเนี่ยเมื่อเช้านี้
แต่ต้มมีแล้วข่อยแล้วนอนอยู่นี่ข่อยบ่เด้อกินเด้อแล้วตีง่วยแล้ว
อืม
ข่อยยันเราตื่นน่ะข่อยกินบ่ได้เด้อ
เออ
แต่พระเจ้าประทานแล้วเนาะ
โอ้เนาะเราสดบาทนึงนี่ว่าเบิดห่อเนาะ
โอ้ บัดเราตื่นแล้ว หูบาทชอบบาทบ่เด้อข่อยกินซ่าเนาะ บัดทหารยังบ่อยากทันเรา
แบบว่าเอิ้นพ่อคือชื่อว่า
เราคือชื่อ
เดี๋ยวพี่
เด้อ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 เนี่ยข่อยนอนอยู่ได้เช้านี่กะ
อ่า
แต่ต้องมีข่อยยังบ่ทันจะข่อยชวนบาทนึงข่อยกินแล้วว่ะ
เออ
เคยได
จักว่ามาอันแล้วเช้านี่จักมื้อเช้านี่กะ
ไผ
ลุงเฮิมนะ
บ่เช้านี้เราสิเอาพ่อตาไปเป่าอีก
โอ
อื้ ม
เพราะว่าส่วนหลายเห็นพากันมักมาต้มกบบ่หรือว่า ซุ่มแซวกันบ่นะ
บ่ข่อยก็บ่ได้ไปคืนนี่ก็เมื่อยแฮง
อืม
พ่อได้ยินหัวอยู่เนาะเอิ้นพ่อคือชื่อว่าแท้จริงบ่อยากให้กินได้แม่นบ่
โหเนาะ
เอาเอิ้นพอเป็นที่เด้
เฮ็ดเนาะก็หยอกกันกันแล้วเนาะ
อืม
ว่าใช้จะมีโอ้ย
คือเพิ่น บ่ได้บ่
หมดแล้วว่ะ
นั่นลูกติ
เจ้าติงคือติงอยู่ครับคือ
อืม
โอ้เนาะขนาดตีงี้แล้วเขาก็บ่ว่าหยังดอก
ว่าเพิ่
เออเคยเว้าหยอกกัน
เคยหยอก
นหยอกกันเพิ่นเป็นหมู่กันแต่น้อยๆพุ่น
กันนะ
โอ
อืม้
คล้ายๆคือ
ค่อยก็บ่ได้ค่อยสร้างกับเราดอก
โอ้ยว่าแล้วก็ ซำสิเว้าบ่ต้าก็เว้าจิตบัดเป็นหมู่กันคาเฮียนนี้นะคือเราบัดแต่น้อยๆพุ่นเนาะแต่ข้าวป้าเปยแล่นอาบน้ำใส่ข้าผู้เบิ่งนี่
แต่เขา
แม่น โอ้ดินหมักสอดกับบ่ได้แพ้เราได้
เออรีบ
เออน่ะ
ดินหมักสอดน่ะก็ที่ว่าเชื่องแม่นี่
อืม
เราเฮ็ดมือเราใหญ่เนาะแบบ
เออ
ว่าเขาของซ่านี่แต่ว่าข่อยซ้อมหนังกะติเราเฮ็ดจิกแม่ที่
เออ
ข่อยว่ามันอยู่กลางข่อยสอดกระตักเอาที่โอ้
อ่า
หนังกะติอยู่แล้วเนาะ
อ่า
ของข่อยก็เต็มแขนพุ่นแล้วหนังกะติ เอาเพิ่นชวนเอาอยู่หิมพี่
เออ
โอ้เบิดข่อยให้ โอ้ดูเฮิมเลยว่ามานี่ข่อยสลาดว่านี่
เออ
ช็อตจึดไปที่
เออ
เพิ่นสิเฮ็ดแบบเก่าเด้เพิ่นนิ้วโป้เพิ่นเฮ็ดมาเฮ็ดทางกลางทางคอแล้วข่อยซ้อมนั่น
เออเออ เออ
หาคือว่านะบัดไล่ว่าบ่ได้บ่ได้บ่แพ้แล้ว
เออ
บ่เห็นแล้วคือเก่า
เบิดแล้วข่อยให้ลงเพื่อบ่ได้ข่อยหายเนาะหนังกะติข่อยจะเต็มแขนนี่ โอ้ท้าแล้วว่าเนาะ
โอ
ขนาดได้ดินหนังกะติ
้
โอ้ยอยากมีรูปแต่ข้าวน้อยๆกรอกแกรกเลยเนาะพี่น้องเนาะ
โอ้ตายคักแล้ว
เห็นแล้วนะ
ขนาดได้ต้องเฮิมนี่
บัดเราชอนอยู่พังกันเนาะ
ถือว่าผ่านมาไวอยู่เนาะ
โอ้ แต่ว่า อดีตนี่เพิ่นยัง เราไม่ได้เพิ่นก็ยังว่าเรา
อ่า
ตะกี้เพิ่นน่ะตัว
เนี่ย
อย่างหัวแล้วนี่
บ่แพ้ บ่แพ้เพิ่นนะ
อ่า
เราสลาดเนาะ
แอนเดี๋ยวนี้นะ
บัดนี้โอ้ บ่คำว่าเรื่องกินนี่ข่อยกินก่อนได้
อ่า ไหวบาดนี้
แต่หันยังเอาว่าแล้วเนาะเอากิน
โอ้
ข่อย
เนี่ยเราเฟ่ได้อยู่ดิ
กินซ่า
อืม
แต่ว่าข่อยก็ค่อยกินเนาะ
อืม
ข่อยกินคำลาเด้
เราหูบเลยเหรอ
เรานี่เขาว่ากินเราแบบกินไว้แล้วอิ่มไว้
ใหญ่
อ่า
อืม
ข้าวกินข้าวอิ่ม
อิ่มไว้ได้เนาะคำบางใหญ่บางใหญ่วะ
เรากินอิ่มเรา
กินต้องกินน้องงัวเช้านี้ก็ว่าเนาะ
คน
เรากินแต่แซ่บลุงเฮิมนะ
เราเคยกินนั้น
อืม
แต่ว่าเขาคอมเมนต์มาว่า เขาค่อยกินก็ได้แล้วลุงเฮิมเอ้ยคำน้อยก็ได้แล้ววันนี้เรากินซ่าอยู่ดอกว่ะ
อ่า
วันนี้จะมาทันวันนี้ว่า
อืม อ่า
เนี่ย
เขาข่อยเคยกินซ่า
อ่า
กินไว้บ่ได้ข่อยนะ
อ่า
ยังแค่เนาะ
โอ้แค่กินปลาที่ไรเขาข่อยกินปลานะ
อ่าอ่าอ่า
ปอกข้างแน่
เก่งกลางคอ
โอ้กินปลาแล้วข่อย
เออ
ได้ปอกได้อย่างกันข้างในเลย
โอ้เอาสิ้นอย่างเดียวเนาะ
เออ เอาสิอย่างเดียวติ
มันเรื่องคือว่ามันก็
เออ
คือว่าอยากเอิกอะไร
เดี๋ยวอ่ะมีอย่างบ่ล้มกันถ่าเด้อเนาะเดี๋ยว เบิ่งทางนี้ก่อน
ว่าโอ้ดีดอเนาะบ่แพ้ลุงเพิ่ม
เพื่อลุงเฮิม
แต่ละอย่าง
หายย้อนลุงเฮิมบ่ลี
ลุงเพิ่มเพิ่น ถือว่า
นี่แสดงว่าลุงเพิ่มนี่เรื่องกินนี่แม่นบ่แพ้เราเลย
เป็นว่าทำไง
เรากิน
อันนี้นี่แดนเลยบ่พอตู้นี่
อย่างเช่น
โอ้ ฝังคืนแบบเก่า
มีเรื่องอย่างนี้จะแพ้เรา
โอ้บัดนี้
ก็
ไปลงมายังแล้วข่อย
ยอมรับว่างามและก็ละเอียดอยู่เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นเฮ็ดก็
เด้อนี่ทานข่อย
เออถ้าไปดู
เพราะว่าเพิ่นยังบ่ได้สาบเด้พี่น้องเนาะเพิ่นยังสิสาบ
ไปอยู่เด้ออันนี้แล้วบ่ค่อยเอิ้นข่อยได้
ครับอยู่แล้วก็ เป็นหลอกเป็นลมเนาะยังเพิ่น
ไปเราคนบักไงหักไปค่อยๆ
ใส่เรียบร้อย
เราบ่ได้ไปแห้งเลย
เออ
ปล่อยไปถ่ายอยู่บ่หันวังนี่เด้อแหละแม่น เราไปถึงไหน
เออ
ไปฮอดสิเข้าร้อนเข้าหยังค่อยขีดเมียนตัก ไปฮอดนี่เราก็นำพอดค่อยไป
เออ
เราบ่เคยว่าฮ้องโอ้ยนี่บ่
เออ
กาว่าสิฮอดนี่เรา ค่อยเลยเราทีว่า
เออได้คิวเนาะ
ซ้ำข่อยเงินได้ลูกเฮิม
เออ
ตลาดได้ เราฝีมือได้
โอ้
นี่ลูกเฮิมแล้วไปแล้วค่อย ได้ใจ
เออในครูฮูเนาะ เพิ่นเล่าเรื่องตั้งแต่เขามุกหมุนพุ่นพี่น้องตั้งแต่เข้าเป็นหนุ่ม
เห็ดแดงเห็ดง่ายเนี่ยโอ้โหเห็ดแดงเห็ดง่ายขนาดไหน
เออ
งูเทก่อน ฝีมือแล้ว
อ๋อยันมันยันปูนคูออกมา
แม่
แบบบ่เอาอันนั่นจิกแล้วเนาะ
ปูน
แบบเอาพลายแล้วนะปูนเองแล้วนะ
ไปยาก
คักแล้วคักแล้ว
ค่อยไป
เออถ้าเราไปเราไป
อ๋อโธ่ไม่ตู้เฮ็ดหยังเด้บาดนี่
เราเรียกหลาย
ควันลุกกลัวเลย
อันนี้เรียกน้ำเฒ่า ตาแน่
แม่
เอาเฒ่าไปเป่า เทื่อก็อยู่ฮูเนาะ
พี่น้องเนาะ
อยู่ บ้านนาแพ
แม่
เป่าเถอะ ก็แล่นมาอีก
ถือว่าละเอียดละอออยู่เนาะ
กลับมาแล้วไปเป่าเอาเขาทำมาส่ง มันโดดก็ แห้ง
แม่นไปนี่เนาะหอบนั้นหอบนี่
งามงามงาม ถือว่าบัตร นอกจากท่อนี่เบิดเท่านี้แล้วเหรอวะทางบัตรนี่บ่มีหยังแล้วเหรอวะ
เป็นบล็อกเป็นหยังนี่
เนาะเอา
บล็อกเพิ่ม
มีแต่ว่าบล็อกมาเพิ่มแล้วก็ซื้อท่อหัดแล้วก็จบพี่น้องเอ้ย ไปตู้เราเฮ็ดจังได๋ควันลูกกลัวอยู่ไปตู้นี่เนาะ เออ โอ้ยังอีกคลองน้ำอีกได้พี่น้องเนาะได้ยินเพิ่นเว้าแว่วอยู่นี่ เนาะ ยังตู้
พวกพริกไว้
โอ้
ใส่หันใส่นี่แหล้ว
ยว่าอยู่คืออยากกินกันแค้นว่ะ
โอ้พริก
โอ้โธ่ บ่แม่นใหม่แล้วบ่คือดำแท้ บ่แม่นบ่เห็นหุ่งบ่จักหาเบิ่งนี่คือดำๆแล้ว
ไม่
ยังบ่ได้บ่ฮะ
พริกหยาบได้หำ
ผิดหยาบ่เออคั่วซะ
เพิ่มอีก100ก้อน
นั่นแหละ
มัน
ลุงเพิ่มกับ
ดำ
อ่างน้ำ
บ่มีมันก็มาเอาอยู่นี่เลย
บ่
อ่างน้ำ
น้ำ
มันดำหลายมันบ่แซ่บแล้วเนาะ
มาเพียงแง่เพียงแง่ว่ะ
บ่ได้ก็เบิด
คือมาเบิ่งเดี๋ยวคือได้ยินกินแบบตุ่งตวงอันในดังนี่
ตัวนั้นนะ
มันกินทำ
บ่ซุมเฮากินแล้วเข้านั่น เอาดีใจนำเด้อบาดสิได้ห้องน้ำห้องในแล้วสิบ่ได้
บ้าน
ย่างอีก
สบายดีลูกเอ้ยแม่ขัวพริก
โดย
คืออะไรโท
เอาก็ขอบมกขอบใจพ่อกับแม่เพิ่นแล้วเนาะอันลูก
เป็นยังดอก ขอบใจ
ก็มาเป็นสะพานบุญให้เพิ่นชื่อดอก
ก็ได้
ย้อนแสงพี่น้องเอ้ยเนาะ
ขอบใจแหละให้อยู่ดีมีแห้งให้กว้างให้ขวางเด้อแม่ได้ย้อนให้
โดยโดย
อะไรกันยัง
โดยโดย
เก่าอีก
เอาโอเคตู้เฮ็ดเวียกจะรอด มาส่องเบิ่งพี่น้องเนาะเห็นกินตรง ปุ๊กๆแท้ป่านนี้ว่ะ โธ่เนาะพี่น้องเนาะ ฮ้อนก็ฝนตกเลยมื้อนี้ เนาะ พี่น้องเอ้ย มีแต่ว่าแนวนี้แหละเนาะ ก็จั่งใดก็ไว้พบไว้พ้อกับบ่าวต้าในคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ หากว่าเว้าผิดพลาดประการใด เว้าบ่ม่วนม่วนหูจั่งใดก็กราบขอโทษขออภัยนำหลายๆ เนาะ ก็ขอบมุกขอบใจทางพ่อกับแม่หลายๆ พี่น้องเอ้ย พุ้นแหละเนาะ ห้องน้ำห้องในเพิ่นแล้วทั่วพอดี พุ้นแหละเนาะ จั่งใช้บ่าวลีเพิ่นเว้าคักๆ พี่น้องเอ้ยเนาะ สิถามความรู้สึกเพิ่นคักๆ ก่อน <laughs> เป็นแนวใดว่าซั่น สิให้เพิ่นเล่าแต่คราวน้อยสู่ฟังอีกเนาะพี่น้องเนาะ โอเคพี่น้อง สบายดีเด้อพี่น้องเด้อเนาะ บ๊ายบาย